สวัสดีครับยอดกล้าเป็นไงบ้างวันนี้แก้มือล้างตาได้สำเร็จเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
คู่ชกมาเป็นไงบ้างวันนี้ไฟนี้
พี่เขาเตรียมศอกมาดีครับ อาวุธก็หนักครับ
ใหญ่ด้วยเนาะ
ยกสองนี่เจ็บแขนแล้วครับ
อ๋อนี่เราอยู่
เตะ ครับ ก็ฝืน
กับ ไฟแรกกับไฟนี้ไฟไหนหนักหนักกว่ากันครับผม
ไฟนี้ครับ
ไฟนี้นะ
ไฟนี้หนัก
มาน้ำหนักปล่อยๆเราเสียเปรียบไหม
เสียเปรียบเยอะมากครับเมื่อวานผมทำลงไป115แล้ว
ร้อย
ใช่
โดนอะไรถึงเจ็บแขน
โดนเตะครับ
โดนเตะ
แต่พี่เขาไม่ได้เตะบ่อยๆแต่เราเจ็บเราเก็บอาการไว้ครับ แต่ก็มาโดนศอกอยู่ดี พี่เขาก็เน้นศอกเหมือนที่เขาพูดไว้เลยครับ
แล้วเห็นบอกช่วงยกสี่มองไม่เห็นโดนอะไร
ใช่ครับมันขึ้นมาปิดตาเลยครับอันเนี้ย
อืม
ครับ
ยกสี่มองไม่เห็นโดนอะไรครับอ๋อ
โดนศอกครับ
แล้วก็ตรงนี้มันปิดตา
มันนูนขึ้นมาปิดเลยครับแบบมันมัวไปเลย ครับ
ยอด
ตอนนี้พิกัดดีสุดๆเท่าไหร่
ตอนนี้ก็115
115
ครับ
มีอยากจะแก้มือล้างตาใครไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
เวทนี้หลายคนเลยนะ
ครับใช่ครับ
อาชีพมีไหม
มีจากเสียเนา10,000แล้วก็จากดรเพลิง20,000ครับ ใช่ครับ นี่ครับเจ็บหนักครับ
ไม่เป็นไรวันนี้กองเชียร์มา กำลังใจมาดีวันนี้นะครับผมไอ้
ครับผม
กองเชียร์มาเยอะเหรอวันนี้
ยาด้วยเลย ไม่หวานใจครับผม
อ๋อหวานใจมาอ๋อหวานใจมา
สู้ขาดใจครับทรงนี้
ครับ
ยอดกล้าอยากจะเจอใครเล็กๆไหมหรือว่า
ยังไม่ได้เล็งใครไว้เลยครับ ก็จบจากไฟนี้ก็น่าจะได้รักษาตัวนานอยู่ครับ
เพราะอะไร
ตอนนี้
อ๋อจับตา
เจ็บ
อ๋อเจ็บตา
ครับ
เราได้แตกไปเกียร์ราคาพวดเลยเราเอาเขาแตก
แตกพี่เขาแตกตรงนี้
ราคาไหลเลยรอบเดียว
ครับ
ยอดกล้าทำสำเร็จจากขอบคุณใครบ้างกับไฟนี้
ก็ไฟนี้ก็ อย่างแรกก็ขอบคุณเสี่ยเนาครับเสี่ยโบ๊ทแล้วก็ ดรพงศ์ครับที่วันนี้เขาก็มอบอัดฉีดให้20,000ครับแล้วก็ขอบใจกำลังใจทุกคนครับที่ส่งกำลังใจให้วันนี้ครับ ก็ได้รับชัยชนะแล้วครับผม ก็ขอบคุณมากครับครับ
ล้างตาได้
ครับผมล้างตาก็ได้ครับ
ล้างตาล้างแค้นได้ด้วย